ดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่องวาใช่คิดแคทซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Scary Teacher 3D ซึ่งเราชื่อจะมาเล่น Chapter 8ยังอยู่กันใน Chapter 8นะ เป็นเมคฟรานซิสโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย
ใครอยากกิน KFC ฟรีเชิญทางนี้
อันนี้มันโฆษณานะทุก
LINE MAN
อันนี้มันโฆษณานะ เฮ้ยวันนี้ฉันว่าจะ ไป
I'm going to be the talk of the New Year's party tonight.
ประกวดนางงาม คนเดียวซะด้วย เพื่อน
No one can compete.
ฉันนัด
Can I come?
เฮ้ย อะไรฟรานซิสฉันขอไปด้วยได้ไหมอ่ะอย่ามายุ่งนะฟ
You're joking, right?
รานซิสไม่งั้นฉันจะไม่ล้างจานตลอด
Oh, pretty please.
Okay, okay.
ชีวิตโอเคก็ได้ก็ได้ เย้ได้ไปสักทีแล้ว
My whole singing competition.
ฟรานซิสเนี่ย
No one can sing better than I do.
ขี้แงเป็นเด็กเลยนะโอ้ยมีลูกเหมือนมีแฟนโอเคก่อนหน้านี้เนี่ยฉันเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ แต่ว่าต้องใช้แว่นขยายแต่ว่าแว่นขยายมันดำปีเราต้องไปเอาผ้าคีริ้วสะอาดสะอาดมันอยู่ในห้องเก็บรูปปั้นอะห้องศิลปะกรรมของครู นี่ไง
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
โอเคแว่นขยายไม่ดำแล้วแล้วทีนี้เราต้องส่องที่ห้องนอนเอ้าอะไรของครูเนี่ย เดินลงมาที่บันไดแล้วก็เดินขึ้นมาโอ้คนบ้าอะไร เดินลงไปชั้นล่างแล้วก็เดินขึ้น มา
There goes that stupid bell again.
แล้วก็เดินขึ้นมา บ้าหรือเปล่า หรือว่าคุณครูเป็นคนบ้า ใช่แน่นอนคุณครูเป็นคนบ้า <laughs> นี่แหละต้องไปกดกิ่งเพราะคุณครูไม่ยอมลงไป ส่องเลย โอ้โห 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 เขาบอกว่าให้นับผลไม้ที่ห้องครัว ให้เอาสีแดงลบกับสีเขียว โอเค ก็ประตูล็อก เข้าทางหน้าต่างก็ได้ โอเค รู้แล้ว เขาบอกว่าแล้วถ้าเป็นชื่อเกมก็คือชื่อ Scary Teacher 3D รู้คำตอบแล้ว มันก็คือหมายเลข 4673 เย้ ถูกต้อง ได้มาแล้ว หนังสือซอมบี้การ์ตูนปีศาจ ไม่ใช่ว่าฟรานซิสต้องสยองแน่ๆ <laughs> สลับเลย ไอ้ฟรานซิส แต่งหน้าเสร็จแล้วยังเนี่ย สงสัยเดี๋ยวฉันขอไปแต่งตัวก่อน โอ้ แต่งให้ดีนะไอ้หนู ได้เลย รอแน่นอนเอาให้มันเหมือนวิทยาศาสตร์เลยนะ ได้เลย โอ้ นานจังเลยนะคะ เอ๊ะ นั่น นี่ไงจ๊ะ เฮ้ย ฮอตไหมจ๊ะ เฮ้ย นี่ฉันแต่งตัวไม่ดีตรงไหน ส่องดูสิ ว้าย ทำไมหน้าตาฉันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องไปเลยแกอยู่บ้านนี่แหละ เย่สำเร็จนะ ซึ่งในครั้งนี้วิชีก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้ว